ใต้เท้าท่านนี้โปรดระวังการกระทำท่านด้วย สนมน้อยอย่าผลักใส่เลย แค่ดื่มจอกเดียวเอง แย่งมา นี่เจ้า ท่านอ๋องหลิง นะนายหญิง สุราจอกนี้ข้าดื่มแทนเขาเอง เจ้าคงไม่ว่าอะไร ไม่ ถ้าไม่ดื่มแทนข้านางก็ไม่ได้เสียหายอะไร ยุ่งไม่เข้าเรื่องมาทำให้ข้ารู้สึกแปลกๆ สมกับเป็นท่านอ๋องหลิงตรงไปตรงมาข้าขอระวะท่านกับสนมของท่านจอกหนึ่ง ฮ่าฮ่ามาดื่ม ฝ่าบาททรงประชวรเลยมาเข้าร่วมงานไม่ได้ข้าเลยคิดว่าจะดื่มกับท่านอ๋องให้เต็มที่ ชน ไม่มา ไม่กลับ นี่พวกขี้เหล้า <laughs> นายท่านวายร้ายแอบรอบออกไปแล้ว ท่านไม่ตามไปดูหน่อยหรือขอรับ ไม่เป็นไร ก็คงไปพบหวังฟู่เว่ยในเมื่อเขาอยากไปก็ให้เขาไป ถึงยังไงเขาก็ฆ่าข้าไม่ลงอยู่แล้ว นั่นก็ใช่ขอรับ ในที่สุดเจ้าก็มา ถวายบังคมฝ่าบาท เรื่องที่ฝ่าบาทสั่งให้ สังหารอ๋องหลิง กระหม่อมขอเวลาอีกหน่อยนะพะยะค่ะ เรื่องนี้ไม่รีบร้อนเพื่อกำจัดอ๋องหลินให้สิ้นซากข้าถึงให้ท่านแต่งเข้าจวนอ๋องหลิง คนงามเช่นท่านต้องแต่งกับสตรี มุทะลุเช่นนี้ มันก็อาจจะไม่เป็นธรรมกับท่านไปเสียหน่อย ฝ่าบาทมีพระคุณที่ช่วยหม่อมฉันไว้ เจียงหลี่สมควรที่จะตอบแทนไม่รู้สึกไม่เป็นธรรมดาเลยพะยะค่ะ ถอยหลัง ฟังเจ้าพูดเช่นนี้ข้าก็วางใจ แต่อ๋องหลิงถูกขนานนามว่าเป็นเทพแห่งสงคราม จะรับมือได้ยากเป็นเรื่องปกติ นี่คือ ก็แค่ของที่ช่วยให้ท่านสำเร็จภารกิจได้เร็วขึ้นก็เท่านั้น รอให้ท่านได้รับความไว้วางใจจากอ๋องหลิง จากนั้นก็นำยานี่ใส่ในอาหารให้นางกินทุกวัน ในไม่ช้า แม้แต่เทพเซียนก็ช่วยนางไม่ได้ คุณชายเจียงอย่าทำให้ข้าผิดหวังซะละ นี่ พะยะค่ะฝ่าบาท เจียงหลี่งดงามเช่นนี้ช่างเป็นการทดสอบความอดทนของข้าเสียจริง แต่ก็อีกไม่นานหรอก เมื่อหลิงหยวนตาย ทั้งใต้หล้า และคนงามก็ต้องเป็นของข้าเพียงผู้เดียว คิดไม่ถึงว่าสนมผู้งดงามอ่อนช้อยอย่างอ๋องหลิงจะเป็นคนของฝ่าบาท ที่แท้คนสนิทฝ่าบาทก็ไม่ได้มีแค่ข้าเพียงผู้เดียว ความงามของสนมเจียงนั้นฝ่าบาทก็ ยังคง ทรงขอพระทัยไม่น้อย อึกระชาก ถ้าเจียงหลี่จะงดงามเพียงใดก็เป็นแค่ลูกของพ่อค้า ข้าจะพอใจกับคนต่ำต้อยเช่นนั้นได้เช่นไร เหมยเลิ่นเอ๋อ เจ้าก็รู้ว่าในใจข้ามีแค่เจ้าเพียงผู้เดียว ขอเพียงเจ้าช่วยข้ากำจัดอองหลิงได้ ข้าจะให้เจ้าเข้าวังรับตำแหน่งเป็นพระมเหสีของข้า ฝ่าบาท หลูอานจะช่วยให้ฝ่าบาทบรรลุงานใหญ่อย่างนี้สุดความสามารถ บุรุษช่างเอาใจง่ายเสียจริง คำพูดหวานๆสักสองสามประโยคก็ทำให้ลงเสียหัวปักหัวปำถึงความจริงใจข้าแค่หลอกใช้เจ้าก็เท่านั้น เห็นแก่ที่มารดาเจ้าเป็นถึงเสนาบดีข้าจะเล่นเป็นเพื่อนเจ้าก็แล้วกัน นายหญิง นายหญิงเมาแล้วงั้นหรือ ใช่ขอรับสนมเจียง ท่านมาสักทีฝ่าบาทรอท่านไม่ยอมกลับจวนก่อนนะขอรับ ทำไมเจ้าเด็กนั่นยังไม่กลับมาสักที ข้าโมโหแล้วนะ เฮ้ย เท่าที่จำได้ไม่เคยมีใครทำกับข้าแบบนี้มาก่อน นายหญิง กลับบ้านกัน ท่าทางตอนนางเมาทำไมถึงได้อ่อนโยนเช่นนี้ พวกเรากลับบ้านกัน เจ้าหมูทำไมถึงต้องให้ข้าแกล้งเมาด้วย ข้าว่าเจ้าเด็กนี่ก็ไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเป็นพิเศษเลยนะ ไอ้ยานายท่าน ท่านไม่เข้าใจโลกของการแอบแบลหรอก เอ้ย เอาซะเลยอะแอบแบลเหรอ ตามสบายใจเจ้าเถอะ ตอนนี้ข้าแค่อยากจะนอนพักผ่อน บนรถนี้ก็แข็งเกินไปไม่สบายตัวเอาซะเลย เอ๊ะ อะนายหญิง อย่าขยับ ขอข้านอนสักเดี๋ยว อยากจะเอามีดแทงนางซะตอนนี้เลย เจ้าติงจูจื้อ นี่นึกไม่ถึงว่าจะกล้า หนุนตักข้า ติงถูจื้อเป็นขุนนางกันจินในสมัยฉู เอายาที่หวงฟู่เว่ยให้มากรอกปากนางซะ ข้าจะได้ตอบแทนคุณได้แล้วสำเร็จและเป็นอิสระ เอ๊ะ ต้องฆ่านางจริงๆน่ะเหรอ อ๋องหลิงสนมเจียงถึงจวนแล้วขอรับ ลืมตา ถึงแล้วไวจัง นายหญิงข้าเหนื่อยแล้วขอตัวกลับห้องก่อน เจ้าเด็กนี่ทำไมวันนี้ถึงได้ดูแปลกๆ เป็นมือสังหารมาหลายปี นึกไม่ถึงเลยว่าข้าจะลงมือกับเป้าหมายในภารกิจไม่ลง เห็นทีคงเป็นเพราะอยู่ในจวนนี้นานเกินไปจนลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นใคร คืนนี้ข้าจะไม่ออมมือให้อีกแล้ว นี่มันสัญลักษณ์ทุยไม่ใช่ นี่มันสัญลักษณ์ของมือสังหารอันดับสองแห่งยุทธภพ นึกไม่ถึงว่าจะมาถึงที่นี่ ไม่ได้ ข้าจะให้นางเปิดเผยตัวตนของข้าไม่ได้ เห็นทีข้าต้องจัดการนางก่อนที่นางจะลงมือ ดึกดื่นป่านนี้เขาจะไปทำอะไรที่ไหนกัน ไปดูกันเถอะ เจ้าหมู ขอรับ นายท่าน ปีศาจในที่สุดข้าก็หาเจ้าพบเสียที หลายปีมานี้พอเจ้าข้าถึงได้เป็นแค่นักฆ่าอันดับสอง ตอนนี้มาถึงเวลาที่ข้าจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว อาศัยเจ้านะหรือ ในเมื่อพวกเจ้ามาถึงที่นี่ก็ดี ข้ากำลังขาดคนซ้อมมือให้พอดีเลย ฮะ ปีศาจ ข้าชอบความมั่นใจของเจ้า วันนี้ไม่ว่าจะต้องตกตำไม่ว่าจะตำแหน่งนักฆ่าอันดับหนึ่ง หรือตัวเจ้า ข้าจะต้องครอบครองทั้งหมด เมื่อเจ้าถูกข้ากำราบแล้ว ข้าอยากจะดูสิว่าเจ้าจะยังหยิ่งผยองอยู่หรือไม่ ลุย เก่งว่าไม่มีสตรีนางใดบนโลกจะต้านทานเสน่ห์อันงดงามของเขาได้ แม้ข้าจะเคยเห็นโฉมหน้าเขาเพียงครั้งเดียว ยังเลื่อนไม่ได้ที่จะหลงเสน่ห์เขา ข้าจะต้องได้พี่ชายคนนี้มาครอบครองให้ได้ อ้า ชุบ ใช่ ความรู้สึกนี้แหละ ข้าเป็นถึงนักฆ่าอันดับหนึ่งแห่งยุทธภพ ไม่ใช่สนมที่อ่อนแออะไรนั่น ข้าไม่ได้อยากเป็นนกในกรงนั่นซะหน่อย ยังไงสักวันหนึ่งข้าก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จและออกไปจากจวนหลิงอ๋อง ตอนนี้เหลือแค่เจ้าเพียงคนเดียวแล้ว เฮ้ย พวกเจ้าสวะไร้ประโยชน์ บ้าเอ้ย ปีศาจ เจ้าคิดว่าข้าจะทำอะไรเจ้าไม่ได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ คนที่เจ้าพามาข้าได้สังหารไปหมดแล้ว เจ้ายังจะมีกลอุบายอะไรอีก เอาออกมาใช้ให้หมดสิ ข้าไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ ทำไมถึงกระอักเลือดออกมา ทำไมถึงได้กระอักออกมาเป็นเลือด หรือว่า ในเลือดมีพิษ ขนาดคนของเจ้าเองก็ไม่เว้นงั้นหรือ ขอแค่ให้ข้าได้เป็นที่หนึ่ง ตายไม่กี่คนจะเป็นอะไรไปล่ะ พิษของข้าทุ่มเทไปมากกว่าจะได้มา นั่นไม่เพียงแทรกซึมเข้าไปในลมปราณแต่ยังแทรกซึมลมหายใจของเจ้าด้วย มีเพียงสตรีเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าถอนพิษได้ ข้าอดใจรอดูท่าทางเชิญชวนของเจ้าไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> คิดไม่ถึงว่าจะถูกยายผู้หญิงนี่หลอกชั่วช้า ต่อให้ข้าต้องตาย จะไม่ให้นางได้สมหวัง สวัสดี เสียงนี่มัน ท่านอองหลิง นางมาได้ยังไง แม่นางนี่มาจากไหนกัน ข้าขอเตือนว่าอย่ามายุ่ง เข้าไม่เข้าเรื่อง ไม่มอง อย่าเลือดบนตัวของข้ามีพิษ ไม่เป็นไร พิษธรรมดาไม่อยู่ในสายตาข้าสักหน่อย ทำไมข้าต้องห้ามนางด้วย หากอองลิงถูกยาพิษตายไปภารกิจของข้าก็จะสำเร็จ หรือว่าข้ารู้สึกต่อนางงั้นเหรอ ไม่เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ที่ข้าห้ามนางเพียงเพราะว่า หากนางตายก่อนข้าคนเดียวจะสู้ภูตผีไม่ได้ ใช่ เป็นเช่นนั้น ฮ่ายืนนี่รังแกเจ้าอีกแล้วงั้นเหรอ เออ ใช่ นางเล่นไม่ซื่อ ฮึเห็นข้าเป็นตัวอะไร ที่แท้ก็เป็นชู้รักของเจ้า ปีศาจเจ้าวางใจ หลังจากข้าส่งนางไปลงนรกแล้วข้าจะทะนุถนอมเจ้าเป็นอย่างดี เคร่ง แม่นางน้อย หากดูสถานการณ์ออกเจ้าก็ควรไปซะ ข้าจะไว้ชีวิตของเจ้า ไม่เช่นนั้นวันนี้ของปีหน้าจะเป็นวันหนวกหูหน้าปลิดชีพในคาเดียว อากนายท่าน ท่านทำให้วายร้ายตกใจจะสลบไปแล้วนะขอรับอะฮะ ชิเจ้าเด็กนี่ทำไมถึงได้ขวัญอ่อนเช่นนี้ อ่อนแอจริงๆ ไม่ใช่เพราะนายท่านหรอกที่ทำให้เกิดฉากนองเลือดขนาดเนี้ยนายท่าน ไม่ไกลจากที่วัดนี้มีวัด ไม่ไกลจากที่นี่มีวัดร้างอยู่ ท่านรีบพาวายร้ายไปรักษาแผลนั่นเถอะ เขาไม่ได้รับบาดเจ็บก็แค่ได้รับพิษ จากที่พูดผี พูดถึงวิธีการถอนพิษหรือว่า ข้าก็คือยาถอนพิษของเขา นายท่าน เขาเป็นแค่ลูกหมูตัวเล็กๆ ท่านอย่าทำหน้าไร้ความรู้สึกแบบนั้นสิขอรับ ยังไม่รีบพาเขาไปรักษาอีกอะ เป็นถึงนักฆ่าอันดับหนึ่งทำไมถึงได้ถูกพิษพันนี้ได้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ นายท่าน ท่านมองข้ามความงามของวายร้ายจริงๆสินะ ร่างกายร้อนเหลือเกิน ทรมาน ใคร อย่าเข้ามา เอาอีกไหม เสียงนี้คุ้นจัง เมื่อกี้เจ้าบอกว่าไม่เอางั้นข้าก็จะไป เป็นนาง ใช่ หากเมื่อกี้ไม่ได้นางช่วยไว้ข้าคงถูกภูตผีจับตัวไปแล้ว ให้นางไม่ได้ ตอนนี้ข้าไม่มีแรงเลย หากนางไปแล้วเกิดอะไรขึ้นมาจะทำยังไง แต่ข้าจะมอบกายให้นางง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ บ้าเอ้ย เลือกทางไหนก็ไม่ได้ หน้ากากนี่ก็แน่นเหลือเกิน ข้าจะหายใจไม่ออกอยู่แล้ว หมอนี่กำลังกลุ้มใจมากและหน้ากากที่ใส่ก็อึดอัด ถอดออกเสียก็สิ้นเรื่อง ไอ้ชั่วเจ้าจะทำอะไร กดไว้ เมื่อสัมผัสนางดูเหมือนความต้องการจะลดลงแต่ยังไม่พอ เจ้าหนุ่ม ข้าไม่ชอบ อะไรนะ ข้าไม่ชอบอึดอัดยืดยาด ตกลงเจ้าต้องการให้ข้าช่วยหรือไม่ ไม่ งั้นดี ข้าไม่ชอบฝืนใจใคร ลุกขึ้น ดึง ห้ามถอดหน้ากากของข้า ส่วนอย่างอื่นแล้วแต่เจ้า ได้ ให้ทุกอย่างเป็นหน้าที่ข้า แววตาประหลาดเช่นนี้คืออะไร นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเป็นฝ่ายเริ่ม แต่ความรู้สึกแบบนี้ก็ไม่เลว องหลิง หลิงหยวน ทั้งๆที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่หวั่นไหวกับผู้หญิง แต่การปรากฏตัวของเจ้าทำลายความตั้งใจของข้าจนหมดสิ้น ร่างกายของข้าเริ่มมีแรงแล้ว กดทับ หมอนี่ควบคุมฤทธิ์ยาได้แล้วนี่ ตั้งใจหน่อย ท่านอ๋องหลิง คืนนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือหัวใจของเจ้าล้วนเป็นของข้า เจ้าห้ามทอดทิ้งข้าเด็ดขาด เพราะข้าหลงรักเจ้าไปโดยไม่รู้ตัว เลี่ยงมึง จนถอนตัวไม่ขึ้น เจ้าหมู มีอะไรเหรอนายท่าน หมอนั่นแอบหนีไปตอนที่ข้าหลับ ทำไมเจ้าไม่ปลุกข้าฮะ นายท่าน นายท่าน ข้าเพิ่งถูกปลดปล่อยออกมาเมื่อกี้ท่าน พวกท่านจับข้าขังไว้ทั้งคืน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวายร้ายหนีไปตอนไหน ก็ได้ งั้นก็กลับจวน ข้าอยากจะรู้จริงๆว่าหมอนั่นคิดจะทำอะไร หมอนั่นอยู่ไหน นายหญิง นายหญิง มาหาข้าเหรอ ทำไมวันนี้หมอนี่ดูอ่อนโยนกับข้าจัง แปลกมาก นายท่านเมื่อคืนท่านจับวายร้ายกินจนหมดตัวเขาอาจจะป่วยและเป็น stalker เพิ่มก็ได้นะ งั้นเหรอ ข้าคิดว่าหมอนี่จะฆ่าข้าอีก จึงมาทำดีด้วย นายหญิงมาพอดีเลย ข้าทำขนมเพิ่งเสร็จ หา อันตราย ได้กลิ่นความอันตรายไหมเอ่ย ชิมสิ กินได้ไหมเนี่ย เจ้าหมู เมื่อวานข้าเพิ่งช่วยชีวิตหมอนี่ไว้ แต่วันนี้เขาคิดจะวางยาพิษข้า ข้า จิตใจผู้ชายคนนี้ช่างโหดเหี้ยมยิ่งนัก ถึงแม้ขนมจานนี้จะดูธรรมดา แต่อาจจะอร่อยก็ได้นะ หลับตาและพูดโกหก ถึงยังไงก็เป็นน้ำใจของวายร้ายนายท่าน ลองชิมหน่อยเถอะ ก็ได้ ถึงยังไงข้าก็ไม่กลัวพิษอยู่แล้ว ดูไม่เลวเลย ไม่อร่อยอ่ะ คลิง นายท่าน อย่าพูดโตขนาดนั้นสิ วายร้ายเสียหน้าหมดเลย นายหญิงไม่ชอบขนมของข้าหรือว่าชอบรสมือของชายอื่นมากกว่า รสมือของคนผู้นั้นน่ะถูกปากข้ามากกว่า คนนั้น <laughs> คือซ่างกวนหลู่อัง หรือว่าคนอื่นคิดไม่ถึงว่านายหญิงจะเป็นคนที่เย็นชาไร้หัวใจแต่กลับจีบหนุ่มไปทั่วน่าโมโหจริงๆน่าโมโหจริงๆนายท่าน ข้ารู้ไอ้งั้นใช่ไหม ใช่ขอรับ อย่าคิดเหลวไหลสิชีวิตนี้ข้าไม่ต้องการใครอีกนอกจากเจ้า นายหญิง ข้าไม่ได้คิดมากสักหน่อย ช่างเถอะในเมื่อนางไม่ชอบกินขนมงั้นข้าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็แล้วกัน3 วันต่อมา เสร็จแล้ว ไม่คิดเลยว่าถุงผ้าเล็กๆนี่จะทำยากขนาดนี้เขาต้องใช้เวลาปักอยู่ตั้งหลายวัน แต่ถุงผ้าของติดตัวหากนายหญิงพกพาถุงผ้าของข้าติดตัวทุกวัน หลี่เอ๋อเจ้าช่างเป็นสามีที่ระเมียดระไมยิ่งนักสมแล้วที่เป็นชายที่ข้าโปรดปราน ต้องใช่อย่างนั้นแน่ๆหากนายหญิงชอบข้าก็ดีใจมากแล้ว ถุงผ้าที่งดงามก็ต้องใส่เครื่องหอมเข้าไปด้วยจึงจะดี ฮะ โอกาสอยู่ตรงหน้าแล้วหากข้าทำตามที่หวงฟู่เว่ยสั่งยาพิษของอองหลิง